มีน้องคนหนึ่งเข้ามาจุดประกายเลยซื้อ ไอ เจ็ด เท่ากับโง่นี่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการซื้อคอมพิวเตอร์กันครับ สวัสดีครับผมนพ ExtremeIT นะครับช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยกำลังจะซื้อคอมพิวเตอร์กันใช่ไหมและผมก็เห็นความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการจะซื้อคอมพิวเตอร์กันนะครับเรื่องแรกเลยที่ผมจะมาพูดคุยกันนะครับแรมการ์ดจอไม่ได้บ่งบอกเกี่ยวกับความแรงของการ์ดจอครับ ก็เป็นปัญหาคำถามที่ถกเถียงกันเยอะมากภายในกลุ่มคอมพิวเตอร์นะครับที่เรียกได้ว่ามีหลายๆคนถามมาว่าเจ้า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยที่มันมีแรม สี่ กิกกับตัว จี ที เอ็กซ์ ที่เป็นรหัส หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ที่มีแรมเพียงแค่ สาม กิกเนี่ยการ์ดจอตัวไหนมันแรงมากกว่ากันนะครับหลายๆคนก็บอกว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สิมันมีแรม สี่ กิกบางคนก็บอกว่าเฮ้ย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สิต่อให้มันมีแรม สาม กิกเนี่ยมันก็มีความแรงที่มากกว่านะครับก็ในส่วนนี้ผมต้องพูดก่อนเลยว่าความแรงของการ์ดจอเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวแรมการ์ดจอนะครับก็สำหรับตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยมันมีความแรงที่น้อยกว่าตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อย่างแน่นอนครับเพราะว่าความแรงของการ์ดจอเนี่ยถูกกำหนดด้วยรหัสรุ่นต่อท้ายนะครับ เลข ห้าสิบ จะไม่แรงกว่าเลข หกสิบ และก็จะแรงน้อยกว่าตัว เจ็ดสิบ ถ้าเป็นในส่วนของตัวรหัส หกสิบ และก็ในส่วนของตรงนี้ครับมันจะมีคำต่อท้ายขึ้นมาอีกที่ทาง NVIDIA เนี่ยได้คิดออกมานะครับผมขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าตัวรหัส สองศูนย์แปดศูนย์ แล้วกันการ์ดจอ สองศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยทาง NVIDIA เนี่ยมีการออก สองศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ Super สองศูนย์แปดศูนย์ Ti หลายๆคนยังคงงงและสับสนอยู่นะครับตัว สองศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมีความแรงน้อยที่สุดครับตัว สองศูนย์แปดศูนย์ Super เนี่ยมีความแรงที่เพิ่มขึ้นมาและก็ในสุดท้ายตัว สองศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยมีความแรงสูงที่สุดการที่เขามีรหัสต่อท้ายออกมามันไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใดครับมันเป็นแค่ชื่อทางการตลาดที่ทาง NVIDIA เนี่ยสมมุติขึ้นมาว่าเฮ้ยไอตัว Super เนี่ยมันเป็นชื่อการ์ดอีกรุ่นหนึ่งเขาอาจจะออกเป็น สองศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์แปดห้า สองศูนย์แปดเก้า ก็ได้นะครับเพียงแค่ว่าเขาต่อชื่อท้ายให้เก๋ๆดังนั้นความแรงจะเรียงตามนี้ครับไม่มีอะไรเลย Super และก็ Ti ครับ แต่ถ้าเรายกมาในส่วนของฝั่ง amd กันบ้างนะครับการ์ดจอ amd เนี่ยในตอนนี้เนี่ยเขาจะเป็นรหัส หกพัน ซีรีส์ก็จะมีตั้งแต่ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที ก็จะมีรหัส เอ็กซ์ ที ต่อท้ายอีกนะครับ หกพันแปดร้อย กับ หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ต่างกันอย่างไรอันนี้ก็พูดกันตรงๆเลยว่ามันมีความต่างเพียงแค่ในเรื่องของความแรงเท่านั้นไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากกว่าปกตินะครับมันก็คือเป็นเหมือนกับ หกพันแปดร้อยห้าสิบ ก่อนที่จะมีความแรงไปเทียบเท่ากับตัว หกพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับรหัสต่อท้ายเหมือนกับเป็นแค่ชื่อเรียกทางการค้าให้มันดูเท่มากขึ้นนั่นเองครับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด ไม่ได้แรงกว่า ซี พี ยู ไอ สาม เสมอไป ก็เรื่องนี้เนี่ยจริงๆมีข้อถกเถียงกันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ประมาณ สอง ปีได้นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งเข้ามาจุดประกายเลย ซื้อ ไอ เจ็ด เท่ากับโง่ ต้องพูดตามตรงว่าเฮ้ยคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่งไม่จริงส่วนหนึ่งนะครับ ก็ผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ เจ็ด ไม่ได้แรงกว่า ไอ สาม แล้วกันนะครับสำหรับ ซี พี ยู เนี่ยการที่เราจะเลือกซื้อสักหนึ่งตัวเนี่ยเราจะดูแค่ว่ามันคือ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด Ryzen สาม Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด ไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวรหัส ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด เนี่ยเขาก็มีการออกวางจำหน่ายมาขายเนี่ยประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเป็น ไอ เจ็ด Gen หนึ่ง ที่ออกมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เอามาเทียบกับ ไอ สาม Gen เจ็ด ก็ได้นะครับ ผมก็พูดได้ตามตรงว่า ไอ สาม Gen เจ็ด เนี่ยมีความแรงมากกว่า ไอ เจ็ด Gen หนึ่ง นะครับ หรือณตอนนี้ที่มีคนล้อเลียนกันเยอะมากๆนะครับว่าเฮ้ย ไอ สาม Gen สิบ ตัวราคาแค่ สามพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทเนี่ยมีความแรงมากกว่า ไอ เจ็ด Gen เจ็ด ที่ขายมือสองกันตัวละ ห้าหกพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงไหม ผมก็ต้องพูดตามตรงเลยว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะไปซื้อคอมพิวเตอร์มือสองเนี่ย ถ้าสมมติร้านค้าเขาบอกว่าเครื่องนี้ใช้ ไอ เจ็ด บวกการ์ดจอแยก แรม สี่ กิก อย่าเพิ่งรีบเชื่อคำโฆษณาครับ ให้เราเช็คในเรื่องของ Generation ก่อนเลยว่าเครื่องนี้มันเป็น ไอ เจ็ด Generation ไหนนะครับ ถามว่า ไอ เจ็ด ถ้าสมมุติได้ Gen หก Gen เจ็ด ยังสามารถซื้อมาใช้งานได้ไหม ซื้อมาใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด แต่ควรให้เพื่อนๆเนี่ยลองเปรียบเทียบเกี่ยวกับการประกอบคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่กันนะครับ จริงๆผมเคยมีลองจัดสเปคเกี่ยวกับตัว ไอ สาม Gen สิบสอง มาแล้ว ประกอบมาเครื่องหนึ่งพร้อมกับการ์ดจอแยก หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยใช้ราคาใช้งบประมาณเพียงแค่ไม่เกิน สองหมื่น บาท แต่ถ้าสมมติเราไปซื้อคอมพิวเตอร์มือสองนะครับที่ได้ ซี พี ยู ไอ เจ็ด Gen หก ไอ เจ็ด Gen เจ็ด บวกกับการ์ดจออาจจะเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ เหมือนกันในราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน กับเราประกอบคอมเครื่องใหม่ที่เป็น ไอ สาม Gen สิบสอง การ์ดจอ หนึ่งหกห้าศูนย์ เหมือนกันในงบประมาณ หมื่นเก้าพัน ซื้ออะไรดีเครื่องนี้ได้ ไอ เจ็ด เครื่องนี้ได้ ไอ สาม ผมก็พูดตรงๆแล้วว่า ไอ สาม เครื่องใหม่แรงกว่าได้การรับประกันด้วยและก็ของใหม่กว่าแรงกว่าแน่นอนนะครับแถมประหยัดเงินมากกว่า ดังนั้นเวลาเราจะซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยเราไม่สามารถดูรุ่น ซี พี ยู อย่างเดียวได้ เราต้องดูในเรื่องของ Generation ด้วยครับ ผมขอเสริมให้อีกนิดนึงนะครับนะครับว่าทำไมหลายๆคนยังคงงงอยู่ เฮ้ยทำไม ไอ เจ็ด แรงสู้ ไอ สาม ไม่ได้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับ Core Thread นะครับผมอย่างเจ้าตัว ไอ เจ็ด เนี่ย Gen เจ็ด เขาจะมีแค่ สี่ Core แปด Thread ส่วน ไอ สาม ยุคใหม่นะครับอย่าง Gen สิบสอง เนี่ยก็มี สี่ Core แปด Thread ถ้าเอามาเทียบเท่ากันเนี่ยจำนวน Core จำนวน Thread เนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับแต่อย่าลืมว่าเทคโนโลยีมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา Core Thread ที่เท่ากันแต่ ความแรงหรือความฉลาดความเก่งของ core รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็มีความฉลาดมากกว่าตัว core เก่าๆ ผมสมมติยกตัวอย่างแล้วกันครับ สมมติ ไอ เจ็ด Gen เจ็ด เนี่ย Single Thread เนี่ยมีคะแนนความแรงอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย แต่พอมาเป็นตัว ไอ สาม นะครับมีความแรง Single Thread อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยสามสิบ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันเนี่ย สี่ core แปด thread เท่ากัน ความแรงมันไม่เท่ากันต่อแต่ละ core ดังนั้น Generation ใหม่ยังไงก็แรงกว่าครับผม จะซื้อคอมดูที่ความจุแรมอย่างเดียวไม่ได้ครับ ก็ในสมัยนี้หรือสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นกันเลยนะครับว่าเฮ้ยร้านคอมเนี่ยก็จะโปรโมทกันเยอะมากว่าเฮ้ยคอมเครื่องนี้เนี่ยมีแรม สิบหก กิกคอมเครื่องนี้มีแรม แปด กิกคอมเครื่องนี้มีแรม สามสิบสอง กิกความแรงของคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่แรมเพียงอย่างเดียวนะครับหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยคอมเราช้าคอมเราอืดซื้อแรมมาใส่เพิ่มสิซื้อแรมมาอัปเกรดเพิ่มสิเพื่อให้คอมมันแรงขึ้นเร็วขึ้นมันเป็นเรื่องจริงไหมผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่ามันจริงส่วนหนึ่งและก็ไม่จริงส่วนหนึ่งนะครับสำหรับยุคนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณอยากจะประกอบคอมเครื่องหนึ่งเนี่ยแรมที่ผมแนะนำขั้นต่ำเลยก็คือ แปด กิกแต่ถ้าอยากจะใช้งานแบบเล่นเกมทั่วไปอะไรต่างๆก็คือ สิบหก กิกและถ้าถามว่าถ้าสมมติเราใช้คอม สิบหก กิกอยู่แล้วเราเพิ่มแรมให้เป็น สามสิบสอง กิกเนี่ยมันจะทำให้ frame rate ของเกมเพิ่มขึ้นไหมมันจะทำให้การใช้งานของคอมพิวเตอร์ลื่นไหลขึ้นไหมก็ต้องพูดตามตรงว่าใช่และไม่ครับเพราะว่าความจุของตัวแรมเองเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ายิ่งแรมเยอะจะยิ่งทำให้คอมพิวเตอร์เร็วนะครับถ้าสมมุติเรามีคอมที่มีแรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับอีกเครื่องหนึ่งเรามีแรม สิบหก กิกเชื่อไหมครับว่าแรม สิบหก กิกอาจจะมีความเร็วที่มากกว่าเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขึ้นอยู่กับงานที่คุณนำไปใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณนำไปเล่นเกม พับ จี เกม พับ จี เนี่ยพร้อมกับเปิดการใช้งานอะไรต่างๆไปเนี่ยเขาขอ request แรมเนี่ยที่ผมลอง test อยู่ประมาณ สิบสี่ กิกดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมุติแรมที่มี ซี แอล เท่ากันมี bus เท่ากันที่เป็นเครื่องที่มี สิบหก กิกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอะไรจะได้ performance เท่ากันผมก็ต้องตอบตามตรงเลยว่ามันเร็วเท่ากันครับมันได้ frame rate เท่ากันไม่มีความแตกต่างเลยแต่ตราบใดก็ตามทีที่เกม พับ จี ใช้แรมเยอะนะครับอ่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเกม Call of Duty Warzone แล้วกัน Call of Duty Warzone ต้องการใช้แรมประมาณ ยี่สิบ กิกในการเล่นเกมนี้ตรงนี้แหละครับจะมีผลความแตกต่างครับก็คือเครื่อง สิบหก กิกจะได้ frame rate อาจจะน้อยกว่าในเครื่องที่ได้แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกและอย่างนี้เราจำเป็นต้องไปแรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยไหมอาจจะใส่แค่ สามสิบสอง กิกก็เพียงพอแล้วนะครับและนอกเหนือจากความจุของตัวแรมนะครับมันยังมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดคุยมากเลยนั่นก็คือในส่วนของตัว bus แรมครับ bus แรมเนี่ยก็มีผลในเรื่องของความแรงนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติคุณจะเอาไปใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเล่นเกมดูหนังฟังเพลงต้องการใช้คอมพิวเตอร์แบบ hardcore high-end มากแต่ว่าโปรแกรมที่เราใช้งานเนี่ยไม่มีโปรแกรมไหนกินแรมเกิน สามสิบสอง กิกเราจะซื้อแรม สามสิบสอง กิกที่ได้ bus ความเร็ว ห้าพัน หรือเราจะซื้อคอมพิวเตอร์ที่มีแรม หกสิบสี่ กิกแต่ได้ bus ความเร็วเพียงแค่ สามพันสองร้อย ดีนะครับอันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าเราซื้อคอมที่มีแรมความจุ สามสิบสอง กิกแต่ได้ bus ห้ ห้าพัน ดีกว่าที่เราจะไปซื้อแรม หกสิบสี่ กิกที่มี bus สามพันสองร้อย นะครับ เพราะว่ายิ่ง bus ความเร็วของตัวแรมเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งสามารถส่งถ่ายข้อมูลได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ก็ทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งเกี่ยวกับแรมที่หลายๆคนยังคงเข้าใจผิดกัน เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะมีการประกอบขายได้หลากหลายแบบ บางคนเห็นเมนบอร์ดมีสล็อตแรมอยู่แค่สองสล็อตอ่าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์ตอนนี้อยากได้แรม สิบหก กิกในอนาคตอยากจะอัปเกรด เราก็จะซื้อ สิบหก กิกหนึ่งแถวเพื่อเว้นว่างอีกหนึ่งช่องไว้ บอกก่อนนะครับว่าตัวแรมเนี่ยเขาจะทำงานเป็นแบบ dual channel ถ้าเราซื้อ สิบหก กิกใส่แถวเดียว มันจะวิ่งแบบ single channel ประสิทธิภาพของเครื่อง หรือว่าประสิทธิภาพของตัวแรมเนี่ยมันก็จะโดนลดทอนลงไป ดังนั้นการซื้อแรมควรซื้อแบบ สอง แถวนะครับก็คือ แปด สอง แถว สิบหก กิกสอง แถว เพื่อให้ตัวแรมเนี่ยทำงานแบบ dual channel และคุณจะได้ประสิทธิภาพที่เต็มที่ที่สุดครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความจุการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เราจะเห็นว่าคอมพิวเตอร์สมัยนี้เนี่ยก็จะมีความจุที่เรียกว่าหนึ่งเทเลไบต์สองเทเลไบต์หรือความจุ สองร้อยสี่สิบ กิก สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ การจัดเก็บข้อมูลของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู หรือว่าตัว Hard Disk นะครับ ซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป การที่เราจะซื้อคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่องเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ผมแนะนำว่าควรที่จะต้องมี เอส เอส ดี อย่างน้อย หนึ่ง ตัวในคอมพิวเตอร์ และก็อาจจะเป็น Hard Disk หรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ สมัยนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยมีการเรียกใช้งานตัวโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่มากยิ่งขึ้น ตัว Hard Disk เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเก่าและโบราณมาก เพราะว่ามันยังเป็นในเรื่องของ Hard Disk ที่เป็นจานหมุน แล้วก็มีตัวเข็มเนี่ยที่เรียกว่าเป็นการหมุนอ่านข้อมูลอยู่นั่นเองครับ ซึ่งตัว Hard Disk เหล่านี้เนี่ยเขาจะมีความจุที่ค่อนข้างสูง แต่มีความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติเรานำไปเล่นเกม อย่างเช่นเกม พับจี เนี่ย คนอื่นโดดเครื่องบินกันมาละ คอมพิวเตอร์เราเพิ่งโหลดเกมเสร็จเวลาการใช้งานเนี่ยมันก็จะหงุดหงิดใช่ไหมครับ แต่แตกต่างกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้งาน เอส เอส ดี หรือว่าพวก เอ็ม ดอท ทู ถ้าเขาใช้งานพวกนี้เนี่ยพอเกมเข้าปุ๊บกดดาวน์โหลดแป๊บเดียวมันก็เข้าเกมเสร็จเรียบร้อยเข้าไปเล่นกับเพื่อนพร้อมกันได้นะครับ ซึ่งมันจะส่งผลโดยรวมต่อระบบไม่เกิดปัญหาคอขวดที่เรียกว่ามานั่งรอฮาร์ดดิสก์อ่านข้อมูลทั้งๆที่ ซี พี ยู ก็แรงการ์ดจอก็แรง ดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณจะซื้อคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่องเนี่ยผมแนะนำเลยว่าควรที่จะต้องมี เอส เอส ดี ซึ่ง เอส เอส ดี เนี่ยเขาก็จะแยกประเภทได้ค่อนข้างหลายประเภทมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอส เอส ดี SATA เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู หรือ เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู แบบ เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งแยกประเภทความแรงไปนะครับ ความแรงขนาดเริ่มต้นเลยก็จะเป็น เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ ตัวนี้จะมีความเร็วในการอ่านเขียนอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยทับห้าร้อย นะครับ เขาจะใช้ interface แบบ SATA ครับ ส่วนต่อมาครับจะเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับที่วิ่งบนระบบ SATA ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เขาจะเป็นหน้าตาเหมือนกับ เอ็ม ดอท ทู ที่ใส่งานในส่วนของตัวเมนบอร์ด แต่ว่า interface ในการวิ่งข้อมูลของเขาเนี่ยจะวิ่งอยู่บน interface แบบ SATA นะครับ ก็จะมีความเร็วอ่านเขียนอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยทับห้าร้อย เท่ากับในส่วนของตัว เอส เอส ดี SATA ที่เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วครับ ต่อมาครับจะเป็น เอส เอส ดี ที่เป็น NVMe ครับ หน้าตาจะเหมือนกันคล้ายๆกับตัว SATA แต่แตกต่างกันในส่วนของตัวร่องบากนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะวิ่งบน interface ที่เป็น พี ซี ไอ อี Express หรือว่าที่เรียกกันติดปากว่า NVMe นะครับตัวนี้ให้ความเร็วเนี่ยแรงมากกว่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยุคนี้วิ่งกันไปแบบถึงขั้น เจ็ดพันทับเจ็ดพัน กันแล้ว ก็จะมีแบ่งแยก Generation อีกที่เป็น Generation ที่ สาม และก็ Generation ที่ สี่ นะครับซึ่งตรงนี้จะส่งผลต่อความเร็ว ดังนั้นการที่เราจะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่องแล้วลองดูในเรื่องของความจุเนี่ยอย่างน้อยผมบอกเลยว่าควรที่จะต้องเป็น เอส เอส ดี แล้ว และ เอส เอส ดี ที่น่าจะเอามาใช้งานลงระบบปฏิบัติการของ Windows เนี่ยผมก็แนะนำให้ควรเป็น เอส เอส ดี ที่เป็น NVMe ไปเลยก็ได้นะครับ ราคาไม่ได้ต่างกันเยอะมาก ได้ความจุที่สูง ได้ความเร็วที่สูงด้วยนะครับ ดังนั้นในเรื่องของตัวความจุก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นว่าสำหรับใครที่กำลังจะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมือ หนึ่ง และมือ สอง ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับรุ่นของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้นๆก่อนที่เราจะไปซื้อ เพื่อไม่ให้เป็นการที่เรียกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าไปซื้อของที่เรียกว่าตกรุ่นไปแล้วมูลค่ามันแทบไม่มีเราไปซื้อของใหม่ได้แรงกว่าคุ้มกว่านั่นเองนะครับก็หวังว่าเทปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนหลาย ๆ คนนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ